สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับครูภานุวัฒน์นะครับในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับผมชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับวันนี้นะฮะคุณครูภานุวัฒน์นะครับก็จะมาสอนเรื่องนะครับ การปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยนะครับ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับผมก็คือความมีวินัยในตนเองนะครับผม ผลการเรียนรู้นะฮะที่นักเรียนจะต้องทำได้แล้วก็ ต้องรู้นะฮะในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับก็คือนะฮะปฏิบัติตนนะฮะเป็นผู้มีวินัยในตนเองนะครับ คราวนี้นะครับคุณครูก็มีกิจกรรมนะให้นักเรียน ได้ลองคิดกันก่อนที่จะเข้าไปเรียนในเนื้อหาต่อไปนะครับผมว่าจากภาพภาพตัวอย่างเนาะที่คุณครูได้เอามาเป็นตัวอย่างครับมีเด็กผู้ชายอยู่สองคนนะกำลังเดินอยู่นะฮะโดย คนที่ใส่เสื้อขาวเนี่ย เดินนำหน้าอยู่นะครับแล้วมีเพื่อนนะฮะที่เดินตามหลังมา เดินมาเหยียบเข้าที่เท้าของเด็กที่ใส่เสื้อสีขาว เด็กใส่เสื้อสีขาวก็เลย อ่า พูดออกมาว่าโอ๊ยอ่า โอ๊ย เจ็บจังอ่า จากภาพเมื่อกี้นะครับผมนักเรียนเนี่ย คิดว่านะฮะเด็กนักเรียนเนี่ยที่เดินมาข้างหลังมาเหยียบเท้าเพื่อนเนี่ยควรพูดอย่างไรนะฮะและ เพื่อนที่ถูกเหยียบเท้าเนี่ยควรพูดอย่างไรนะครับผมอ่าลองคิดดูสิครับถ้าเป็นนักเรียนล่ะ กำลังเดินอยู่แล้วพอดีเพื่อนเขามาแบบไม่ตั้งใจแล้ววิ่งมาเหยียบเท้าเราเราก็โอ้โห เจ็บจังเลยทำไมวิ่งมาเหยียบเหยียบเท้าฉันอย่างเงี้ย อ่าถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะพูดยังไงครับผม อ่าถ้านักเรียนเป็นเด็กที่ถูกเหยียบเท้าเนาะอ่ะแล้วก็เป็นนักเรียนเป็นเด็กเนาะเป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่เหยียบเท้าแล้วก็อีกคนหนึ่ง ที่โดนเหยียบเท้านะฮะอ่ามาดูแรกเลยนะฮะ เด็กนักเรียนที่เหยียบเท้าควรพูดอย่างไร อืม ต้องขอโทษเพื่อนนะครับผมอ่าเพราะว่าเราแหละเป็นคน เดินมาเหยียบเท้าเพื่อนนะครับเราก็ต้องขอโทษเพื่อนนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ย เป็นคนทำผิดนะครับอาจจะเป็นการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะครับผมอ่าก็ให้ขอโทษเพื่อนนะครับผม ส่วนเพื่อนที่ถูกเหยียบเท้าล่ะควรพูดอย่างไร อ่าไม่เป็นไรครับอ่าไม่เป็นไรมันเป็นอุบัติเหตุเนาะอ่าเราก็ให้อภัยกันนะครับผม เป็นแค่ประโยคง่ายๆนะครับที่เราสามารถพูดได้นะครับเวลาเราอ่าบังเอิญไปเดินเหยียบเท้าใครหรือไปทำอะไรที่เราไม่ได้ตั้งใจนะที่ไปทำให้คนอื่นเขาเนี่ยเอออ่าเขาเรียกอะไรล่ะ เกิดความไม่สบายใจหรือว่าต้องบาดเจ็บหรือเจ็บตัวนะครับผมอ่าอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะฮะเราก็สามารถที่จะขอโทษเขานะครับผมแล้วก็ส่วนคนที่อ่า โดนเขาเหยียบเท้าหรือโดนเพื่อนเขามาแบบเออมาอาจจะมาทำอะไรที่เราไม่สบายใจนะเราก็ให้อภัยเขานะครับอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรเออแค่นี้เอง นะสบายมากเนาะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับผมเป็นการประโยคง่ายๆที่เราจะพูดแล้วก็สามารถทำให้เรานี่ ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผม คราวนี้นะเรามาดูนะฮะว่าการปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยนี่อ่า มันมีผลดีนะฮะอย่างไรนะครับ ช่วยอะไรได้บ้างนะครับผม คราวนี้นะฮะเรามาดูว่า ความมีระเบียบวินัยนะฮะนะมันเป็นยังไงนะครับผม ความมีระเบียบวินัยนะเป็นลักษณะนะฮะที่สำคัญนะครับผมของพลเมืองดีนะครับผมอ่าพลเมืองที่ดีนะฮะต้องมีระเบียบวินัยนะครับอ่าเป็นสิ่งที่ช่วยพัฒนานะฮะตนเองนะครับผมให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงนะฮะขณะเดียวกันนะฮะสังคมที่มี คนเนี่ยมีที่มีคนที่มีระเบียบวินัยนะฮะอ่าก็ย่อมจะเกิดความ สงบเรียบร้อยนะครับผมช่วยลดปัญหาด้านต่างๆนะฮะรวมถึงการพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับให้สามารถ เจริญรุ่งเรืองและพัฒนาได้อย่างรวดเร็วนะครับผม อ่าคราวนี้นะฮะเรามาดูว่า เราเนี่ยสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเองได้อย่างไรบ้างนะครับผม อ่าความมีระเบียบวินัยในตนเองนั้นนะฮะ เป็นคุณลักษณะนะที่เราต้องปฏิบัติกันนะครับผมเพราะอะไร เพราะเมื่อมีวินัยแล้วนะฮะ จะทำให้นักเรียนนี่สามารถดำเนินชีวิตนะฮะอย่างมีระเบียบแบบแผนนะครับส่งผลทำให้นักเรียนนี่สำเร็จนะในชีวิตประจำวันนะฮะเออทั้งด้านการเรียนนะฮะ การทำงานนะครับผม การปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเองนั้นนะสามารถปฏิบัติได้ อย่างไรบ้างนะครับผมมาดูกันเลยนะครับผม สามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะฮะ หนึ่งนะครับ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะอ่าความซื่อสัตย์สุจริต เป็นยังไงนะฮะ โดยนะฮะโดยตั้งใจปฏิบัติตนเองนะฮะอย่างซื่อตรงนะฮะซื่อตรงยังไงฮะก็คือ การไม่โกหกนั่นเองฮะซื่อตรงนะฮะอ่า ก็คือคำว่าซื่อตรงนั้นนะต้องซื่อตรงทั้ง ด้านร่างกายนะฮะ วาจา คือคำพูดนะฮะ แล้วก็ ต้องซื่อตรงกับตนเองนะฮะแล้วก็ผู้อื่นนะครับผมเช่น ไม่ลอกการบ้านนะฮะอ่าไม่ลอกข้อสอบเพื่อนนะครับ ไม่พูดโกหก หลอกลวงผู้อื่นนะฮะหรือโกหกพ่อแม่นะครับผมเช่น แม่ถามว่าวันนี้ มีการบ้านไหมลูก บางคนเนี่ยอ่าไม่มีความซื่อสัตย์นะไม่มีความซื่อตรงต่อตนเองก็อาจจะบอกแม่ไปว่าไม่มีค่ะไม่มีครับเพราะอะไรขี้เกียจทำการบ้านนะครับผมอ่าอันนั้นเป็นการปฏิบัติตนไม่ถูกต้องนะฮะเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับผมอ่าเวลา พ่อแม่หรือใครถามนะต้องพูดความจริงนะครับอ่า เพราะเวลาเราพูดความจริงเนี่ย อ่ามันจะทำให้เราเนี่ยเป็นอะไรนะฮะเขาเรียกว่า อ่าจะได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นนะครับผม ไม่พูดโกหกหลอกลวงอะไรต่อคราวนี้ ทำแต่สิ่งที่ดีนะฮะไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับผม อ่าแล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ ของ อ่าโรงเรียนของสังคมของบ้านเมืองของเรานะครับก็จะทำให้บ้านเมืองของเรานี่อ่าเกิดความสงบสุขร่มเย็นนะครับผมคราวนี้เรามาดูว่าผลจากการที่เราเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วนี่ มันมีผลดียังไงนะครับผมอันแรกเลยก็คือได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นนะครับผมทั้งเช่นอาจจะเป็น ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนของเรานะครับผมอ่าเพื่อนๆร่วมห้องอ่า เพื่อนๆในโรงเรียนนะฮะได้รับความไว้วางใจจาก คุณครูบาอาจารย์นะครับอ่าแล้วก็พ่อแม่ของเรานะครับผม แล้วก็มีผู้ให้ความเคารพนับถือนะฮะอาจอ่าเวลาทำอะไรนะเพื่อนๆก็จะไว้เนื้อเชื่อใจเรานะครับผมอ่ายึดมั่นในการกระทำที่ถูกต้องนะครับอันนี้สำคัญมากนะฮะ เราเป็นคนดีนะฮะเป็นเด็กดีนะต้องยึดมั่นในการกระทำที่ถูกต้องนะฮะทำแต่สิ่งที่ดีนะครับผมสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรไป เลียนแบบแล้วก็หรือไปปฏิบัติตามนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะฮะมันมีสื่อต่างๆนะฮะทั้งจาก YouTube จาก Facebook นะฮะจาก TikTok นะฮะอ่า TikTok นะฮะที่กำลังฮิตกันเลยตอนนี้นะครับผมเมื่อเราไปเห็นพฤติกรรมเหล่านั้นนะถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมเราก็ไม่ควรไปปฏิบัติหรือไปเลียนแบบนะครับผมให้เราอ่าดูก่อนแล้วก็พิจารณาว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่นะครับผมว่าถ้าไม่ดีก็ไม่ควรไปปฏิบัติตามนะครับผมให้ทำแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผมก็จะทำให้เรานี่ได้รับความไว้วางใจแล้วก็มีผู้เคารพนับถือนะครับผม คราวนี้นะครับการบ้านนะครับผม การบ้านไม่ยากนะครับมีแค่ข้อเดียวเองนะ เพื่อ ให้นักเรียนได้ลดภาระลงหน่อยเนาะคุณครูก็จะให้การบ้านน้อยลงนะครับผม ก็คือนะฮะการบ้านนะครับคุณครูนะครับจะให้นักเรียนนะครับยกตัวอย่างนะฮะความซื่อสัตย์นะฮะสุจริตของนักเรียนนะครับมาคนละหนึ่งข้อพอนะครับผมคนละหนึ่งข้อนะครับเขียนลงในสมุดนะฮะวิชาหน้าที่พลเมืองเหมือนเดิมนะครับผม อตอบลงไปนะครับเขียนโจทย์นะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างความซื่อสัตย์นะฮะสุจริตของนักเรียนมา คนละหนึ่งข้อนะครับแล้วก็เขียนคำว่าตอบด้านล่างนะตอบขีดเส้นใต้สองเส้นแล้วก็ตอบมาเลยนะครับว่า ความซื่อสัตย์สุจริตของนักเรียนนะฮะอ่า หนึ่งข้อนั้นคืออะไรนะครับผมให้ยกตัวอย่างมานะครับอ่าหรือใครจะ เขียนมามากกว่าหนึ่งข้อก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะบางคนอาจจะมีความซื่อสัตย์สุจริตหลายอย่างเลยนะฮะเป็นเด็กดีนะครับผม อาจจะเขียนมามากกว่าหนึ่งข้อก็ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้คุณครูไม่ว่านะครับใครสามารถที่จะเขียนมาได้หลายข้อก็ไม่เป็นไรหรือใครนึกไม่ออกผมเขียนได้แค่หนึ่งข้อครับคุณครูก็ไม่เป็นไรนะครับผมเขียนลงในสมุดนะครับแล้วก็ อ่า พอเขียนเสร็จขีดเส้นปิดนะครับอ่าตอบ ตอบเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเขียนเส้นปิดเหมือนเดิมเลยแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะครับเพื่อคุณครูจะได้เข้าไปตรวจนะครับแล้วก็ให้คะแนนได้ถูกต้องนะครับผม วันนี้นะครับคุณครูภานุวัฒน์นะฮะก็ได้สอนในเรื่องของอ่าการปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยนะฮะอ่า อ่าจบลงแล้วนะครับแต่ยังมีต่อในชั่วโมงถัดไปนะฮะยังมีอีกข้อต่อไปอีกมากมายเลยนะฮะ อ่า ที่เราต้องเรียนในสัปดาห์หน้านะฮะแต่วันนี้นะคุณครูจะสอนยกตัวอย่างเพียงหนึ่งตัวอย่างนะก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะครับผม ไว้นะฮะพบกันใหม่นะฮะในชั่วโมงหน้านะครับสัปดาห์หน้านะฮะ วันนี้คุณครูภานุวัฒน์นะฮะขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ